เป้า ลูกศิษย์พระอาจารย์ท่านผู้ชม ครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก เจ้าเปาพี่น้อง ลูกศิษย์พระอาจารย์ อาบน้ำยังลูกวันนี้ <laughs> ถ้าไม่อาบน้ำไม่ต้องมาใกล้กันนะเรา <laughs> พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่านะครับเพิ่นมาต้อนรับลูกศิษย์พระอาจารย์ เป้าเป้า เป้าหันหน้ามาดิลูก คุณนะพี่น้องเจ้าเป่า เป้าเป้า นะครับพระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับมารับชมต่องวดนะครับผม พระอาจารย์วัดป่านะครับหนึ่งเก้ามาเก้าหนึ่งงวดที่แล้วแปดห้า ตรงๆนะครับ โค้งสุดท้ายก็มายำให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะพามารับชมต่องวดนะครับงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพื่อได้โชคนำพระอาจารย์อีกนะพี่น้องเนาะ เพื่อได้โชคก่อนปีใหม่ เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกัน นะ ไอ้เจ้าแดงนี่ชื่ออะไรอ่ะพระอาจารย์
กัญชา
กัญชา โอ้โอ้โอ้เอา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 ไม่กวนไม่กวนไม่กวนเจ้าถิ่นเขา
อ่านี่ก็ไม่ <laughs>
เออ เจ้าถิ่นเขา
เออ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
อ้าวเจริญพรเจริญพร
ครับผมทำบุญพระอาจารย์
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
จ้ะสาธุ
สาธุครับผม
สาธุ
ครับผม
เอามาต่องวดกันเลยนะเรา
อ้าว ครับโอ้ ผมก็นี่พระอาจารย์ไปเน้น นะครับท่านผู้ชมนะครับ แปดห้า แปดห้าตรงๆนะครับแปดห้าตรงๆงวดที่แล้วหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
เอาสี่คู่เท่านั้น
สี่งวดติดแล้วเนาะ
อ่านะครับผม
สี่งวดติดแล้ว
สี่งวดใช่ไหม
สิบสี่สิบห้าสิบเก้า
สิบสี่สิบห้าสิบเก้า
แปดห้า
แล้วก็แปดห้า โอ้อ่ะนี่ท่านผู้ชมมาเห็นไหม มันมันแสงส่องพระอาจารย์มาทางนี้หน่อยอ้าวนี่เห็นไหมครับแปดห้า
เห็นปะเห็นไหม
แปดห้าตรงๆนะครับพระอาจารย์บอก เข้ามาเลยเดี๋ยวครับอาจารย์ สองงวด งวดนี้มาตรงๆสี่งวดแล้วใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่
แปดห้า แสงส่อง
แสงส่องนะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่าทางโน้นหน่อยพระอาจารย์นี่ครับเห็นชัด ได้เอาลอตเตอรี่ไว้ไหมพระอาจารย์แปดห้า
หาไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
หาหายังไงก็หาไม่มี
กับผม ผมเอาแต่เก้าห้าแหละตัวเน้น <laughs> อ่าสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหก
ไม่ออกวันเสาร์เหมือนเดิม
วันเสาร์เหมือนเดิมครับ ห้าแปดเจ็ดนะครับอันนี้เป็นสูตรของพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ก็จะเขียนตัวใหญ่ก็จะเต็มหน้ากระดาษพอดีนะท่านผู้ชมนะ นะครับผมแต่จับให้ไม่กี่คู่ สามตัว แปดหนึ่งหก นะครับ สอง หก สี่ หก แปดเจ็ด โอ้ สองตัว หนึ่งหก หนึ่งห้า ห้าหก หกสี่อ่าสี่คู่
ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวไอ้นี้ไปเดี๋ยวมันจะไอ้นั่น
อ๋อแปดเจ็ดตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่จับออกมา
ครับ
ถ้าถ้า ถ้าให้เน้น ไม่รู้ว่า
ครับ
เลขจะมาสิ้นปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ
จะเน้น
เน้นชุดแปดหนึ่งหก เน้นแค่นี้นะครับพระอาจารย์
ใช่
พระอาจารย์ของพระอาจารย์มีอีกตัวหนึ่งนะ
ห้าหกใช่ไหม
อ่าใช่พระอาจารย์เน้นของพระอาจารย์ไว้หน้าห้าหก
อ่า
กลับด้วยใช่ไหมครับพระอาจารย์อ่ะพระอาจารย์เขียน
ใช่ใช่กลับ
สี่แต่งวดที่แล้วมาตรงๆนะงวดที่แล้วแค่สี่คู่นะพระอาจารย์
ใช่
งวดนี้ห้าคู่ กลับด้วยอ่า
กลับตัวด้วย
นี่ท่านผู้ชม
อันนี้งวดเก่า
งวด
งวดเก่านะ
อาจารย์จับให้ผมหน่อยครับ อันนี้
เก่า
งวดเก่านะ นี่ครับงวดเก่าแปดห้านะพระอาจารย์
ใช่
แปดห้าตรงๆท่านผู้ชม
ถ้าถามว่างวดนี้ฉันชอบอะไรฉันชอบตัวนี้เลย
ครับ ชอบมากเลยครับพระอาจารย์
ใช่ตัวเดียว
โอ้แต่ไปตรงเลขดับปู่นนสวรรค์
ไม่รู้ว่าจะตรงสำนักไหนเรา
<laughs> อ่า
<laughs> แต่เรา เราเราชอบในความชอบของเรา
ครับ พระอาจารย์ให้มามีจับในชุดนี้นะครับผม แปดหนึ่งหก สองหกสี่ หกแปดเจ็ดนะครับพระอาจารย์ก็ตัดสองตัวมาให้หนึ่งหก หนึ่งห้า ห้าหก หกสี่แล้วก็แปดเจ็ด นะครับชุดที่เน้นก็ หนึ่งหก ห้าหก แปดเจ็ดนะครับพระอาจารย์
ใช่สามตัว
พระอาจารย์ รอเลขทูบ
รอเลขทูป
ครับ เลขทูบไม่เข้านะพระอาจารย์นะ
อ่างวดนี้ไม่เข้าให้มาเข้ามาสามงวดแล้ว
ครับ
ให้มาสามงวด
และก็รอฝันด้วย
ใช่รอฝัน
โอ้แต่ถ้าฝันเห็นเป็นตัวออกมานี่แม่นนะพระอาจารย์นะ
ใช่
อย่างหนึ่งเก้าเนาะ
อันนี้พอดีโยมมาถวายดินก็ว่าจะถมที่ให้ศาลพระภูมิพอ้ดีเลย
โอ ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่กำลัง
กี่กี่คันรถครับในดินเนี่ย
ไม่ไม่แน่ใจนะมันหลายคัน
อืม จะถมตรงไหนนะพระอาจารย์
ถมตรงศาลพระภูมินั่นแหละ
ศาลพระภูมิตรงมุมนู้นเลย
ใช่ใช่ใช่
ที่ที่ข้างอ่าต้นยางนะครับโน่นนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ริมโน่นนะครับ
วันนี้โยมก็มาถวายดินก็เลยเออได้จังหวะพอดี
ครับขนเองนะพระอาจารย์ทีนี้
ให้เดี๋ยวให้โยมให้ดินมันแห้งๆดีกว่านี้เดี๋ยวให้รถไถมาดันให้
ครับ รถไถดันโอ้ครับผมนึกว่า
แล้วข้างรั้วนี่เป็น เป็นห้วยเหรอ
มันเป็นคลองออกมาจากทางโน้นทางหน้า
อ๋อ
แล้วก็คลองอ่ะทางหลังมันจะมาประจบกันตรงนี้
ครับ
ประจบกันตรงนี้ออกไปนู้น
อืม ครับ อืม เอาเนาะท่านผู้ชมเนาะต่องวด
แล้ววาวเท่าเป็นไงหวานไหม
ได้อยู่ครับอาจารย์
ได้พอแสนยัง
<laughs> ถ้าถ้าเป็นไอตัวเก้าห้าศูนย์ห้านะพระอาจารย์ โชคดีครับพระอาจารย์แปดห้าเนาะโชคดียังไง อ๋ออืมนี่ไงก็ นะพระอาจารย์ก็ ก็ชุดที่พระอาจารย์ให้ไว้เนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
สามตัว
แปดห้าพระ
ก็ซื้อซื้อซื้อนี่ซื้อนี่ซื้อนี่
อ่า ครับ
แต่มีหกศูนย์มาเพิ่มเติมคือ
งวดเมื่อกี้ผมเป็นหนักตัวไหนนะเยอะ
เก้าห้า
ใช่ กับศูนย์ ก็เก้าศูนย์พระอาจารย์ครับผมเป็นหนักเก้าศูนย์อ่า
ใช่ ฉันทั้งส่งไลน์ ทั้งส่งแชท
ครับ
ให้ญาติพี่น้องให้คนที่รู้จัก ไม่พากันสื่อ
ครับ <laughs> แต่กันนะพระอาจารย์แปดห้า
กันทั้งล่างทั้งบน
กับกันทั้งล่างเจ็ดทั้งเจ็ดห้าแปดห้า
กันหมด
อ่า
วันนี้ภาวนาอย่าให้เขากันเถอะ
เนาะเพราะพระอาจารย์ชอบหนึ่งหกท่านผู้ชมนะอ่ะ
ชอบมาก
อันนี้งวดเก่านะครับเอาออกไปก่อน
เพราะว่า
อ่า
เพราะว่าไออยู่ในนี้น่ะ
ครับ
มันออกกันหมดแล้ว
ครับ อยู่ในนี้แปดห้าห้าเจ็ดก็ออกไปแล้ว
นะ อ่า
มันจะออกอีกไหมวันเสาร์เนี่ย
ก็เหลือแค่สี่สอง
ครับ
กับหนึ่งหก
ครับ อืม
แต่ถามว่าสิบแปดนี่ตัดทิ้งเลยไม่เอา
หนึ่งสี่นี้ไม่ชอบใช่ไหมหนึ่งสี่เนี่ย
ก็อันหนึ่งสี่เนี่ยมันก็เหลืออยู่แค่ สองสี่
ครับ
หนึ่งหก หนึ่งสี่
หนึ่งหกจับแล้วนี่หนึ่งหก
อ่า เหลือหนึ่งสี่ถ้า
เหลือหนึ่งสี่กับสองสี่
ถ้าถ้า เอฟ ซี ชอบหนึ่งสี่กับสองสี่ก็จับเอา
ครับ อืม
ให้จับเอา
อืม
จะได้โชคดีปีใหม่
ครับ อ่าชุดชุดสามตัวพระอาจารย์เน้นที่แปดหนึ่งหกนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่
แปดหนึ่งหกมีแปดหนึ่งหกมีสองหกสี่นะครับถ้าใครชอบสองสี่ก็จับเอา แล้วก็หกแปดเจ็ดนี้จะเป็นตัวรองกับ
เพราะเลขวันเสาร์มันอาจจะเป็นเจ็ด
ครับ
อาจจะมาเจ็ดก็ได้
ครับ จับคู่ให้ก็จะมีห้าคู่งวดนี้ นะเป็นบนล่างนะท่านผู้ชมเขียนไว้ให้ก่อน อ่าอ่ะ นะครับเผื่อตรงนี้เผื่อพระอาจารย์ใส่เลขทูบ
ใช่ใช่
<laughs> สองตัวหนึ่งหกหนึ่งห้าห้าหกหกสี่นะครับแปดเจ็ดกับตัวด้วยนะครับเน้นที่หนึ่งหก ห้าหกและก็แปดเจ็ด นะครับ ครับผม
แล้วเลขหวยกลับมาออกวันเสาร์เหมือนเดิม
วันเสาร์อีกเหมือนเดิม
ใช่
นะพระอาจารย์
ก็ยังมามา
แต่ยังไม่ฝันต่องวดใช่ไหมพระอาจารย์
ก็ยัง ยังยังยัง
ยังอ่ะ
อาจจะถมดินเสร็จอาจจะมาเข้าเข้าฝันก็ได้
เผื่อขอโชคนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เผื่ออาจารย์ขอโชคตรงศาลตรงศาลตรงนั้นท่านผู้ชม
น่าจะให้ถ้าเผื่อเขาจะให้ตรงๆอีกแบบงวดสิบเก้าอีกเนาะ
เผื่อ งวดหนึ่งเก้าพระอาจารย์เห็นลอยมาคู่เดียวเลยพระอาจารย์ก็ย้ำเลยว่าหนึ่งเก้าวงให้เลย
อ่า ใช่
นะงวดที่แล้วหนึ่งเก้า งวดก่อนก็
สิบห้า
สิบห้าใช่ไหมหรือสิบสี่
มันมีสิบสิบสี่ก่อน สิบสิบห้าก่อนสิบห้าแล้วก็มาสิบสี่
ครับ
แล้วก็มาเก้าหนึ่ง
อืม
แล้วงวดที่วันออกพรรษาที่บอกให้บ่าวเฒ่ากับแม่หมู อ่าทำกองผ้าป่าคนละสามร้อยมันก็ออกสามหก
ครับ อืม
ถูกไหม
ครับอืม
อ๋อค่ะ
เออ
อืม เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ พระอาจารย์วัดป่านะครับให้ต่องวดแล้วนะครับผมไม่ต้องรอนะครับผม
สี่งวดติดแล้ว
สี่งวดติดแล้ว <laughs> งวดที่แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ
เนี่ยนี่นี่ทำสถิติไว้ที่ว่าหวย
อ๋อ
ที่ว่าสี่งวดติด
สี่งวดติดใช่ไหมพระอาจารย์ตั้งแต่หนึ่งสี่งวดนั้นงวดหนึ่งห้านี้มันออกห้าหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่
อ่ามันออกห้าหนึ่งนะพระอาจารย์ไม่ใช่หนึ่งห้าออกห้าหนึ่งงวดหนึ่งเก้าออกเก้าหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่
งวดงวดนี้แปดห้าตรงๆอ่างวดนี้คือแปดห้าตรงๆ
มันสองตัวสองสองตัวนี้แหละมันมันออกกลับกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
มันจะออกกลับกันไหม
งวดนี้หนึ่งห้าตรงๆเอ้ยแปดห้าท่านผู้ชม เอาครับแคป
สี่งวดติด
แคปหน้าจอนะครับเดี๋ยว จะมาหาพระอาจารย์อีกนะเผื่อพระอาจารย์ฝันดี
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเลยพระอาจารย์
ยี่สิบเจ็ดว่า
เอาวันพระวันไหน
วันพระวันที่ยี่สิบห้า
เอาไม่ใช่นี่ที่จะถึงเนี่ย
เอ้ยวันที่ยี่สิบ
ไม่ใช่สิบเก้าใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่วันวันพระวันที่ยี่สิบแล้วก็วันที่ยี่ยี่สิบเจ็ด
วันพระวันที่ยี่สิบ อืม
ว่าวเท่าจะมาวันไหน
ก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวโทรหาพระอาจารย์พระพระอาจารย์ฝันก็จะมาเลยแหละ
เพราะว่าวันที่วันที่ยี่สิบเอ็ดต้องไปหาหมอฟัน
อ๋อครับผม
ต้องไปหา
แต่วันพระวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่ะเอา
จะจะจุดธูปวันที่ยี่สิบ
อ่ะครับผมก็อาจจะมาหาพระอาจารย์ตอนเย็นๆก็ได้
แล้วแต่แล้วแต่บ่าวเท่าว่าง
ครับผม ครับผมเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับพระอาจารย์วัดป่านะครับผมสามตัวแปดหนึ่งหกนะครับตัวเด่นสองหกสี่ หกแปดเจ็ดตัวรองสองตัวนะครับมีหนึ่งหก หนึ่งห้า ห้าหก หกสี่ แปดเจ็ดเน้นที่หนึ่งหก ห้าหก แปดเจ็ดกับตัวด้วยครับ
สี่หนึ่งนี่ให้
ตัดเอา
ให้ให้ เอฟ ซี ตัดเอา
ตีสี่หนึ่งกับสองสี่นะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่ให้ตัดเอาเอง
อ่า ครับผมกราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์
สาธุเจริญพร
สาธุครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สาธุ